บอสทางการเมืองอ่ะผมไม่อยากเรียกเทวดาผมเรียกว่าผีเปรตทางการเมืองพวกนี้เมื่อไหร่นะครับจะออกมาแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนะออกมาสู้กับพี่น้องประชาชนมาบอกเหตุผลดีครับพวกนี้ผมถามว่ากล้าไหมครับกล้าไหมล่ะอ๋อได้ฟังแล้วครับ ผมว่าถ้าคนที่จะเป็นนักการเมืองนะ เป็นลูกผู้ชายแล้วกัน เพราะวันนี้ ผู้บริหาร ดิไอคอนใช่ไหม คุณพอ เขายอมรับแล้วนี่ และตำรวจก็เขามีการ มีหมายจับและจับไปแล้วสิบแปดบอสใช่ไหม อันนั้นคือบอสภาคธุรกิจ แต่ บอสทางการเมืองอ่ะ ผมไม่อยากเรียกเทวดาผมเรียกว่าผีเปรตทางการเมืองพวกนี้ เมื่อไหร่นะครับ จะออกมาแสดงความรับผิดชอบทางการเมืองนะ ออกมาสู้ กับพี่น้องประชาชนมาบอกเหตุผลดีครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ามาตอบคำถามสื่อมวลชนอย่างตรงไปตรงมาเนี่ย พวกนี้ผมถามว่ากล้าไหมครับ กล้าไหมล่ะ นอกจากมีบอสการเมืองแล้วเนี่ยเอ้ยโทษนะมีบอสธุรกิจกันแล้วที่โดนจับไปแล้ว ผมว่าน่าจะมีบอสการเมืองด้วย เดี๋ยวคอยตามด้วยครับพวกผีเปรตการการเมืองพวกนี้ต้องดำเนินการนะครับมันเป็น เขาเรียกเป็นเห็บเหา เป็นตัวสูบ เลือดสูบเนื้อประชาชน ที่สำคัญทำให้บ้านเมืองเนี่ยเสียหายและทำให้ภาคการเมืองเสียหายด้วยนะครับพวกนี้ผม ผมก็ ดำเนินการตรวจสอบอยู่เหมือนกันเพราะมีคนร้องผม เพราะเดี๋ยวช่องทางที่ผมจะดำเนินการให้กองจะน่าจะไปปปช.